ก็กราบนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP แล้วใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อน รับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับอย่างที่เราบอกไปว่าวันนี้วันเด็กนะครับผมเราจะไปจัดกิจกรรมจากขั้นเทพ
และใครที่หาเว็บเติมเกมให้เทพต้องขั้นเทพเลยเติมถูกเข้าไวไม่เกิน 1 นาทีส่งของขวัญก็ได้ตอนนี้มีโค้ดเรดบูด้วย เติมได้แทบทุกเกมมีทั้งส่วนลดและโบนัสเติมให้เป็นเทพต้องขั้นเทพลิงก์ในคำอธิบายหรือพิมพ์หาใน Google ได้เลย
นั่นเองนะครับผมก็คือจะมีให้ 172 เพชรนะครับผม 10 รางวัลนั่นเองนะครับก็คอมเมนต์เกี่ยวกับวันเด็กมาอะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็ UID ไว้เลยนั่นเอง 10 รางวัลรางวัลละ 172 diamond จากขั้นเทพเลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเปิดรายชื่อกันนั่นเองเนาะแล้วก็วันนี้เนี่ยข้อมูลค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเป็นของจริงที่แบบว่าเป็นของจริงนะครับที่ไม่ใช่รูปย่อที่อยู่ใน patch หน้าที่ไม่ใช่เกี่ยวกับ Free Fire มหาเวทผนึกมารอย่างเดียวก็คือชุดแทบจะทั้งหมดเลยนั่นเองมาดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันที่อะไรก่อนดีนะครับผมเราไปเริ่มดูกันที่นี่เลยนะครับผมเป็นท่ากดใช้นะครับท่ากดค้างอันนี้ก็คือจะเป็นรวมของทั้งหมดที่อยู่ใน patch หน้าเลยนะครับผมรวมทั้งของมหาเวทผนึกมารด้วยนะครับอันนี้เป็นท่าของโกโจนะครับผมแบบนี้แล้วก็ท่าโนบาระนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันเร็วๆเลยเพราะว่าของมันเยอะมากๆนะครับผมอันนี้เป็นท่าเวลาผู้ชายกดใช้นะครับผมเพราะว่าอย่างที่เราได้ดูกันไปตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นของผู้หญิงกดใช้นะครับผมผู้ชายกดใช้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้เป็นท่าเล่นกีตาร์นะครับเอาไว้เล่นแบบว่าในโซนได้กดแล้วค้างได้ด้วยนะครับสำหรับท่าตัวนี้นะครับผมเอาแบบร้องเพลงในโซนอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเท่มากๆเลยตัวนี้ค้างได้นะครับผมนะแล้วก็ท่านี้เป็นท่าชูมือนะครับผมชัยชนะอะไรแบบนี้นั่นเองชนะแล้วเหมือนกับท่าบูย่าเลยแล้วก็ท่านี้เป็นท่า จริงๆมันเป็นท่าเต้นเสือนะครับผมเป็นท่าเหมือนกับทำท่าเสือนั่นเองนะแล้วก็ตัวนี้เป็นท่าของวาเลนไทน์นะครับผม Heart Attack ปล่อยพลังขึ้นหัวใจอะไรแบบนี้นั่นเองแล้วก็ผู้หญิงก็หลบอะไรประมาณนี้นะครับผมปล่อยขึ้นหัวใจไปแล้วก็หลบนี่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 นะครับผมแล้วก็โดนแล้วก็ชูขึ้นมาด้วยกันอะไรประมาณนี้เป็นท่าคู่ท่าใหม่นะครับอันนี้เป็นท่า ท่าขี่ร่มนะครับผมถ้ากดแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้นั่นเองท่าตัวนี้เป็น T-pose นะครับผมเหมือนโปรเลยนะครับผมเมื่อกดใช้แล้วก็กางแบบนี้เลยนะเหมือนแบบเวลาโปรมันวิ่งเลยนะครับผมท่าตัวนี้ไม่รู้คิดได้ไงเหมือนกันนะแล้วก็ท่าตัวนี้เป็นท่าแหลกนะครับผมตัวเราก็จะแบบว่าวับวับแบบนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ท่านี้เป็นท่าฝนนะครับผมฝนแบบว่าทองหล่นลงมาเลยประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ท่านี้เป็นท่าทีมนะครับผมท่าทีมที่สามารถค้างได้นะครับผมนี่ท่าลากขุมทรัพย์นะครับผมแล้วก็มี นั่งอยู่บนกองทองเลยนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเรือทองย้อมสีนะครับผมเป็นสี แดงดำนะครับผมนี่ออกมาในธีมสีแบบว่าสีเงินเลยนะครับอันนี้เป็นท่าเปิดตัวนะครับผมของโกโจกลางอาณาเขตนั่นเองอันนี้แบบเวลากดจริงๆนะครับผมที่ไม่ใช่แบบว่ามุมมองสีสีอันนี้จะเป็นมุมมองสีสีนะเวลาเราชนะนั่นเองเนาะอันนี้เป็นมุมมองแบบว่าดูหน้าโปรไฟล์นะผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมไม่ค่อยอลังการอะไรมากแต่ว่าตอนชนะสีสีนี่คืออลังการมากนะอันนี้เป็นท่าของสุคุนะนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยเวลาแบบว่ากดเข้าหน้าโปรไฟล์นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะมีแบบว่าพื้นหลังอลังการหน่อยนะครับผมกลางอาณาเขตอารามส่งซ่อนมานะอันนี้เป็นเวลาชนะสีสีนั่นเองอันนี้เป็นท่าเปิดตัวของเซตผมเรียกว่าเซตเสือดำแล้วกันนะครับผมเพราะว่าชุดมันเหมือนเสือดำเนาะตัวนี้เป็นท่าเปิดตัวเสือดำนะครับผม Panther Strike ตัวนี้เลยนะครับผมอันนี้เป็นท่าจบนะครับผมอันนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วเป็นท่าจบของเจ้าตัวเปลี่ยนสีได้นะอันนี้เป็นของคุซานางินะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นท่าจบอันใหม่นะครับผมนี่อย่างเท่นะครับผมนี่ดูนะอย่างเท่อันใหญ่เบ้อเริ่มเลยเป็นสมอเรือทองคำนะครับผมสวยมากๆเลยแล้วก็ตัวนี้นะผมจะเป็นชุดของขั้นเดือนกุมภาพันธ์ทั้งชายแล้วก็หญิงแยกชิ้นก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้ทรงผมสวยอยู่อันนี้เป็นขั้นของเดือนมีนาคมนะเป็นธีมนักสำรวจบอกเลยว่าชุดขั้นปีนี้เนี่ยสวยมากๆนะครับผมตั้งแต่เดือนกุมภาไปก็คือสวยเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะของผู้หญิงใส่แยกก็คือน่ารักเลยแล้วก็นี่เป็นของเดือนเมษายนนะครับผมชิลลินอีโมจินั่นเองเป็นสีแบบว่า colorful หน่อยนะครับผมสำหรับเซตตัวนี้ของผู้หญิงก็จะเป็นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้แยกชิ้นด้วยนะครับผมเป็นของขั้นเรียงกันไปเลยนะครับผมกุมภามีนาแล้วก็เมษานะครับอันนี้เป็นเซตโจ๊กเกอร์ย้อมสีนะครับผมถ้าใครชอบใส่ตาโจ๊กเกอร์นะครับผมสายแบบว่าสายเล่นเท่ๆนะครับผมอันนี้เป็นตาโจ๊กเกอร์ V2 ก็แล้วกันนะครับผมแยกชิ้นนะครับก็จะเป็นตาโจ๊กเกอร์แบบนี้เลยนะครับผมใครชอบ V1 หรือ V2 สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอันนี้เป็นเซตเสือดำนะครับผมเซตที่ผมบอกนั่นเองคู่กับไอตัวถ้าเปิดตัวเมื่อกี้นะครับผมเป็นเซตเสือดำนี้ประมาณนี้นะครับผมเท่มากนะ Black Panther Black Panther นะครับผมของผู้หญิงก็มีนะของผู้หญิงก็เป็นเซตหน้าตาประมาณนี้เลยจะออกแนวแบบว่าดำม่วงนะครับผมแบบนี้เลยนะว้าวประมาณนี้นะครับผมไม่ค่อยอะไรมากนะครับผมตัวนี้แต่ทรงผมน่ารักดีนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมเป็น เซตน่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นกิจกรรม วาเลนไทน์นะวันนี้คิดว่านะน่าจะใช่เพราะว่าของผู้หญิงมันเป็นแบบว่าดอกกุหลาบด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยนะอันนี้ได้เป็นเซตคู่ของ ช่วงวาเลนไทน์นั่นเองวาเลนไทน์ปีนี้นะครับกางเกงก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมเอาไว้ใส่กับเดรสดำได้เหมือนกันนะผมกางเกงเซตนี้นั่นเองเนาะแล้วก็เซตนี้นะผมเป็นแควกแมนหรือว่าเป็ดฮีโร่นั่นเองนะผมตัวเป็ดก็จะเป็นแบบว่าใส่ผ้าคลุมแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นแบบว่าเซตฮีโร่รัดรูปนะครับผมแล้วก็หมวกเป็นเป็ด ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นี่เป็นเซตยมทูตนะครับผม Shadow Walker นะครับใส่แยกก็จะได้ตามนี้เลยเสื้อกางเกงรองเท้าหน้ากากนะครับผมแล้วก็ ทรงผมที่เป็นหมวกโยมทูตนั่นเองนะครับผมหมวกนี่คือเท่เลยนะครับผมตัวนี้นะเฟี้ยวเลยนะครับผมใครชอบแบบธีมดุๆขาวดำนะครับผมต้องจัดเลยตัวนี้เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะผมตัวนี้นะ Treasure Chaser นะครับผมหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะผมเป็นเซตแบบดำม่วงดำม่วงนั่นเองนะครับผมนี่ของผู้หญิงก็มีนะครับผมออกแนวแบบว่าออกแนวแบบนินจานินจาหน่อยนะครับผมแนวนินจาอาหรับอะไรประมาณนี้นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็เซตนี้นะครับผม Treasure Finder ตัวนี้ก็ น่าจะไม่แพงนะเซตตัวเมื่อกี้เป็นเซตนักสำรวจนั่นเองนะครับนักเดินเรือเหมือนแบบลูกเรืออะไรประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นเซตหัวฟ้านะครับผมหัวฟ้าก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยทรงผมสวยมากๆนะครับผมเซตนี้นะทั้งของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงเลยนะครับผมเป็นหัวฟ้าแบบนี้เลยตัวเสื้อก็จะเป็นขาวดำนั่นเองนะครับผมนี่หน้าตาประมาณนี้แล้วก็นี่เป็นเซต8บิตนะครับผม8บิตก็คือตัวเสื้อมันจะเป็นแบบว่าเรียมๆหน่อยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าทรงผมไม่ได้เป็น8บิตด้วยนะอันนี้เป็นของผู้หญิงนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบว่า มันชุดเหมือนกับที่เราชอบใส่กันประจำอยู่นะที่เราแบบเห็นกันใน TikTok อะไรประมาณนี้เนาะอันนี้นะครับผมก็จะเป็นเซตในส่วนของตอนตรุษจีนนะครับผมตรุษจีนเพราะว่าปีนี้ปีมะเมียนั่นเองนะครับผมก็เป็นปีม้านั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นเซตของตรุษจีนของปีนี้เลยนะครับทั้งชายแล้วก็หญิงเลยนั่นเองนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นเซตอบังนะครับผมนี่ Rolling Superstar นะครับผมก็จะเป็นแบบทรงผมอบังนะครับผมหนวดอบังนะครับผมแว่นแล้วก็เสื้อแล้วก็ตัวที่พันตอนกางเกงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นของผู้หญิงนะครับผมที่มาคู่กันเลยนั่นเองนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะครับผมมีผ้าโพกหัวให้ด้วยแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นเซต Sea Monster นะครับผมปีศาจแห่งท้องทะเลนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมใครชอบแนวแบบแปลกๆเอเลี่ยนเอเลี่ยนนะครับผมตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับอันนี้เป็นเจ้าผู้หญิงนะครับผมคู่กันนั่นเองนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่อนข้างที่จะฉีกนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้าตัว FIFA X Sneaker นะครับผมก็จะเป็นกระต่ายเดิมพันย้อมสีนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นสีช็อกโกแลตแบบนี้เลยนะครับผมเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนี่เป็นกอซ่านะครับผมที่เราได้ดูไปแล้วเนาะเป็นกอซ่าของ Free Fire มหาเวทผนึกมารนั่นเองนะครับผมมีเอฟเฟกต์สลับนะครับผมมีเอฟเฟกต์คิวนะครับผมเอฟเฟกต์แบบว่าเสียงนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวหมัดนะครับผมผู้ชายใส่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็เวลาชกเนี่ยก็จะมีแบบว่าเอฟเฟกต์รอบจอด้วยนะเอฟเฟกต์คิวก็จะเป็นประกายทมิฬนะครับผมแล้วก็อื่นๆก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับผมนี่มาเชนะครับผมแล้วก็มีของนานามิด้วยนั่นเองเป็นมาเชเหมือนกันตัวนี้เป็น dagger นะครับผมของโนบาระแล้วก็ไอซ์วอลโกโจนะครับผมนี่ของฟรีนะครับผมเดี๋ยวมาดูของฟรีกันด้วยว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็น M14 นะครับผมที่หน้าตาค่อนข้างที่จะแปลกนะผมเป็นเซตเสือดำแล้วก็นี่เป็น Desert Eagle เป็นแบบนิ้วแบบนี้เลยนะมีเอฟเฟกต์ปลายกระบอกให้ด้วยนะผมเป็น Desert นั่นเองเนาะไอตัวนิ้วเมื่อกี้นะผมตัวนี้เป็นเซตของ ยมทูตนะครับผมแล้วก็มีเซตฮิตทองนะครับผมแล้วก็บาเรตทองตัวนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมไม่ใช่ทองแบบของ 4v4 นะอันนี้เป็นทองแบบมีเอฟเฟกต์ด้วยนะผมเป็น G18 นะครับผมวาเลนไทน์กับ G36 นั่นเองนะครับแล้วก็นี่เป็นของขั้นนะครับของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองเป็น AUG นะครับผมแล้วก็มินิอูซี่เป็นของเดือนมีนาคมแล้วก็ SVD เป็นของเดือนเมษายนนั่นเองอันนี้เป็น skin ของ rank นะครับผมซีซั่น35นะครับผมอันนี้เป็นซีซั่น50นั่นเองแล้วก็อันนี้เป็นซีซั่น36นะครับผมเรียงกันเลยนะครับผมตามนี้เลยนะฮะแล้วก็ถัดไปจะเป็น UMP นะครับผมตัวนี้ก็เป็นแนวแบบออกแนวแบบ colorful colorful หน่อยแล้วก็ตัวนี้นะครับผมที่เราเถียงกันว่ามันจะเป็นพลาสมาหรืออะไรนะครับผมคือมันเป็นโทก้อนนะครับที่สามารถเปลี่ยนสีได้นะผมกดเลือกฟอร์มได้แล้วก็มีเอฟเฟกต์เนตแบบนี้ด้วยนะผมต้องมารอดู stat มันนะครับผมว่าจะ ดีสักแค่ไหนสำหรับโทก้อนตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวเมื่อกี้นะครับผมแต่ตัวที่เปลี่ยนสีได้น่าจะดีกว่าเนาะอันนี้มี VSS นะครับผมของปีม้านั่นเองเนาะแล้วก็อันนี้เป็นตัวหัวตัดนะครับผมแล้วก็กระทะเป็ดนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยเป็นเคียวยมทูตนะครับผมโหดมากตัวนี้สีขาวดำนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้เป็นเคียวเหมือนกันนะครับผม Electric Blaze เป็นสายฟ้านั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็มีตัว My Base นะครับผมตัวนี้เป็นของเจ้าตัวขั้นนะครับผมแล้วก็เรียงเลยกุมภามีนาเมษาเป็นกระทะนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นของขั้นนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปอันนี้เป็นของขั้นเหมือนกันนะครับผมซีซั่น36นะครับผม35แล้วก็ตัวนี้เป็นเหมือนกับอะไรนะต้นหอมนะครับผมแล้วก็นี่เป็นพวกคันตนะนะครับผมที่สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับผมนี่เปลี่ยนสีเปลี่ยนฟอร์มได้เหมือนกันนะครับของเปลี่ยนสีได้ patch หน้านี่หลายอย่างเหมือนกันนะทั้งโกก้อนทั้งอันนี้ก็มีนะครับผมเปลี่ยนสีได้เท่มากๆเลยนี่เป็นหัวตัดนะครับผมแล้วก็เป็นหมัดเสือดำนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยอย่างที่เรารู้กันว่า patch หน้าเนี่ยมันจะมี2หมัดนะครับผมมีหมัดเสือดำแล้วก็หมัดมหาเวทผนึกมารนั่นเองอันนี้เป็นตัวเนตนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากเนาะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับตัวเนตก็คือเรียงตามขั้นเลยนะครับผมอันนี้เป็นขั้นของเดือนเมษายนนะครับผมอันนี้ก็เป็นขั้นของอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น ไอซ์วอลนะครับผมไอซ์วอลตัวเป็ดนั่นเองนะครับแล้วก็ไอซ์วอลตัว เสือดำนะครับผมไอซ์วอล8บิตนะครับผมเป็นรูปมังกร8บิตแบบนี้เลยนะอันนี้เป็นไอซ์วอลขั้นของเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมนี่แล้วก็ไอซ์วอลขั้นของเดือนเมษายนนะครับผมน่าจะใช่นะเอ้ยอันนี้เป็นของตัวเป็ดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นราวตากผ้ากำแพงสีสันสวยงามนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะผมเป็น colorful เหมือนกันตัวนี้นะผมใครชอบแบบแนวกราฟิกกราฟฟิตี้นะผมตัวนี้เหมาะเลยแล้วก็ตัวนี้เป็นของขั้นเดือนมีนาคมนะพอนี้เป็นของเซตยมทูตนะผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะพอนี้เป็นพวกกล่องดวงใจกันบ้างนะผมก็จะเป็นแบบนี้เลยอันนี้เป็นของยมทูตนะผมอันนี้เป็นของ8บิตนะผมนี่เรียงกันไปแบบนี้เลยนะผมแล้วก็นี่เป็นของขั้นของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็ขั้นของเดือนมีนาคมนะผมก็จะเป็นกล่องสมบัติแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นของเดือนมีนาคมเช่นเดียวกันนี่เป็นของเดือนเมษายนนะครับผมอันนี้เป็นของเซต Sea Monster หรือว่าปีศาจแห่งท้องทะเลนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็น กล่องดวงใจถังสีนะผมเนี่ยเป็นกล่องดวงใจของขั้นเอ้ยไม่ใช่ของ rank season 36นะผมอันนี้เป็นกระเป๋าแถบแดงของ Free Fire จูจูสึไคเซ็นนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะผมมี 2 ฟอร์มนั่นเองมีตอนหลับกับตอนตื่น แล้วก็นี่เป็นกระเป๋าของเมงูมิฟุชิงุโร่นั่นเองนะครับผมเป็นชิกิงามินะครับผมแล้วก็มีเป็นกระเป๋าหุ่นฟางโนบาระนะครับผมแต่ว่าหุ่นฟางมันจะใหญ่ๆหน่อยนะครับผมเอาแบบมาสะพายหลังเลยตัวใหญ่เริ่มเทิมนะครับผมแล้วก็นี่เป็นเซต น่าจะเป็นของโจ๊กเกอร์นะครับผมโจ๊กเกอร์ย้อมสีนั่นเองนะครับผมสำหรับเซตตัวนี้นั่นเองเนาะแล้วก็นี้เป็นกระเป๋าเสือดำนะครับผมเสือดำสีแดงนะครับผม <laughs> นั่นแหละนะครับผมเป็นธีมเสือดำเป็นธีม Black Panther นั่นแหละดูจากชุดมาแล้วกันเนาะอันนี้เป็นของกุมภาพันธ์นะครับผมเป็นของวาเลนไทน์นั่นเองนะครับผมเซ็ตคือเยอะมากๆนะครับผมที่เรามาอัปเดตกันในวันนี้บางทีก็หลงๆลืมบ้างก็ขออภัยด้วยนะอันนี้เป็นเซ็ตเป็ดนะครับผมแล้วก็นี่เป็นของเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมนี่เป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปเลยนะครับผมกระเป๋าของเดือนมีนาคมนะครับผมเรียงไว้เลย แล้วก็เป็นกระเป๋าของเดือนเมษายนนั่นเองนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นอีโมจิเป็นธีมแบบว่าอีโมจิน่ารักน่ารักนะครับผมอันนี้เป็น Sea Monster นะครับผมปีศาจท้องทะเลหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะผมอันนี้เป็นกระเป๋านะผมกระเป๋าชุดแบบว่าจิบินั่นเองนะผมตัวนี้ก็น่าจะมาช่วงสงกรานต์นะผมสำหรับเซตที่น่าจะออกแบบโดยคนไทยด้วยนะผมเป็นชุดที่ยอดฮิตของคนไทยด้วยนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นพวกร่มต่างๆ นานานะผมไม่ได้มีอะไรมากเนาะเรียงตามตัวขั้นเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น skyboard นะครับผมหรือว่า airboard นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นของขั้นแล้วนะครับผมกุมภามีนานะผมเป็นรูปพั่วแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เมษานะผมก็จะเป็นแบบนี้นะผมน่ารักน่ารักกวนๆหน่อยนะผมธีมเมษานั่นเองเนาะนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะผมเป็นบอร์ดชุดขาวนะผมก็น่าจะมาช่วงสงกรานต์เช่นเดียวกันนะอันนี้เป็นบิ๊กฟูดนะผม Monster Truck ลายจูจูสึไคเซ็นนั่นเองนะผมเป็น skin รถ skin พาหนะต่างๆนะผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะอันนี้เป็นของขั้นนะผมเรียงกันไปเลยอันนี้ของเมษาแล้วก็ย้อนกลับไปจะเป็นมีนาแล้วก็กุมภานั่นเอง อันนี้เป็นเซต ปีศาจท้องทะเลนะผมแล้วก็นี่เป็นเซตเจ้าตัวรถไถนะผมรถไถตัวนี้เป็น skin บิ๊กฟูดหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมมาโอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับของที่จะอัปเดตมาใน patch หน้านะผมอัปเดตมาใน patch หน้าก็คืออัปเดตวันที่ 14 นะผมแต่ว่าอะไรจะมาตอนไหนบ้างก็ต้องรอชมกันต่อไปนี่เป็นสปอร์ตของเซตเป็ดนะผมน่ารักมากๆเลยนะผมประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นท่า Booyah นะผมท่า Booyah แบบว่าตอนจบนั่นเองนะผมจะมีแบบว่าสามารถเปลี่ยนท่า Booyah เปลี่ยนท้องฟ้าเวลา Booyah ได้แล้วด้วยนะผมคือแบบเฟี้ยวมากๆนะผมแล้วก็สำหรับจูจูสึไคเซ็นนะผมที่จะอัปเดตในวันที่ 14 นี้นะผมแล้วก็อันนี้จะเป็นของสายฟรี ทั้งหมดเลยนะครับผมอันนี้เป็นของสายฟรีถูกของทุกเซิร์ฟของทั้งหมดเลยนะผมก็จะมีเป็นชุดอิตาโดริยูจินะครับผมนี่เป็นชุดฟรีแบบนี้เลย แล้วก็มีร่มนะครับผมร่มยูจิฟรีนะครับผมมี monster truck ฟรีนะครับผมมีไอซ์วอลโกโจฟรีนะครับผมแว่นนานามิก็ฟรีนะครับผมแล้วก็มีพวก profile banner นะครับผมการ์ด battle นะครับผมแล้วก็มีตัวกรอบรูปแบบนี้นะครับผมสติกเกอร์ก็ฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้นะประมาณนี้เลยสำหรับของฟรีนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นอันนี้เป็นการเก็บนะผมพลังไสยเวทเพื่อปลดล็อก skill ต่างๆใน map นั่นเองนะครับผมนี่สามารถปลดล็อกได้แบบนี้เลยนะผมอันนี้เป็นหมัด Divergence หรือว่าหมัดเว้นช่วงนะผมสามารถกระเด็นแบบนี้เลยแล้วก็ทะลุ Ice Wall แบบนี้ด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้แล้วก็นี่เป็นค้อนของโนบาระนะครับผมนี่แล้วก็จะมีนี่อัพได้ด้วยนะผมค้อนโนบาระเท่มากๆอันนี้เป็นสีม่วงนะครับผมมุราสกิของโกโจนั่นเองนะผมเวลาใช้ก็คือเท่มากๆเลยอันนี้เป็นกลางอาณาเขตนะครับผมสามารถดึงศัตรูมา1-1ได้นะผมดึงหลัง Ice Wall ก็ได้นี่เป็นโดรนนะครับผมเป็นยุงไฟนั่นเองติดเอฟเฟกต์เผาด้วยนะตัวนี้นะผมเป็นกลางอาณาเขตของซูคุนะนะครับผมนี่หน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลย แล้วก็อันนี้พิเศษเลยนะครับผมเป็น weapon ใน map นะครับผมเมื่อเก็บแล้วเนี่ยเวลาใช้เราน็อกศัตรูได้นะครับผม skill กดใช้ของเราจะรีเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่ไม่แน่มันก็อาจจะรีทันทีเลยก็ได้นะอันนี้เป็นชุดแบบใหม่นะครับผมสามารถกดดิ่งลงมาจากฟ้าได้แบบนี้เลยนะครับผมไม่ต้องรอแบบว่าร่อนลงนานๆนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นเกี่ยวกับ 44 นะครับไอดอปไซเบอร์ก็จะปลดล็อกพวกค้อนนะครับผมพวกค้อนพวกหมัดอะไรประมาณนี้เป็นพวก skill ของมหาเวทผนึกมารนะครับผมนี่ก็มีให้ลองใช้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวกกลางอาณาเขตหรือว่าค้อนโนบาระนะครับผมก็คือแรงมากๆเลยนะค้อนโนบาระเนี่ยโอเคนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนคลิปนี้นะครับผมใครชอบก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้เหนื่อยมากๆไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย